เรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวประสบการณ์หลอนจากสองเพื่อนซี้วัยรุ่นทำกิน ที่บังเอิญไปพบกับสิ่งที่มองไม่เห็นระหว่างที่ขับรถไปส่งของในตลาดสดช่วงเช้ามืด และนอกจากที่พวกเขาจะต้องไปขับรถส่งผักแล้ว ในวันวันนั้นครับยังต้องไปขับรถส่งวิญญาณอีกด้วย เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณอ้น คุณอ้นเล่าให้ผมฟังว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วแต่มันเป็นเรื่องราวที่คุณอ้นกับเพื่อนเนี่ยจะต้องจำไปตลอดชีวิตเลย ขอเท้าความก่อนนิดนึงนะครับ คือคุณอ้นเองเนี่ยทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ทำงานอยู่กับป้าแท้ๆ แล้วก็อาศัยกินอยู่ที่บ้านป้าเลยด้วย ป้าของคุณอ้นมีอาชีพก็คือขายส่งผักที่ตลาดกลาง แล้วก็ส่งออกไปที่ตลาดใหญ่ที่เป็นแผงของตัวเองในบางตลาดครับ แล้วก็มีส่งให้ลูกค้าบ้างประปราย และคุณอ้นเองครับก็มีหน้าที่ในการขับรถคอกส่งผักนั่นแหละครับ บางทีก็ส่งให้ลูกค้าของป้าบ้าง หรือไม่ก็ส่งเข้าแผงของป้าเองที่อยู่ในตลาดสดต่างๆที่อยู่ในชานเมืองนั่นเองครับ เรียกได้ว่าคุณป้าของคุณอ้นเนี่ยเป็นเชนขายผักขนาดใหญ่พอสมควรเลยก็ว่าได้ และด้วยหน้าที่ของคุณอ้นครับ คุณอ้นเองจะมีรถคอกคู่ใจอยู่คันหนึ่งที่ใช้ในการทำหน้าที่ตอนเช้ามืดทุกเช้าเลย และปกติเนี่ยจะทำงานก็จะทำคนเดียวนะครับ ก็คือคนเดียวขับรถ แล้วก็พอไปถึงที่ร้านหรือว่าไปถึงที่แผงเนี่ยก็จะมีลูกน้องของป้าหรือไม่ก็ลูกค้าของป้าเนี่ยมาช่วยเอาของลงจากคอกอีกที แต่ในวันที่เกิดเรื่องนี้ครับ คุณอ้นเองจำเป็นต้องขับรถขนผักจากตลาดกลางไปส่งที่ตลาดสดแห่งหนึ่งนอกตัวเมือง และลูกน้องของป้าที่ประจำอยู่ที่ตลาดนั้นเนี่ยเขาดันลากลับบ้านครับ คุณอ้นเองจึงจำเป็นต้องไปส่งของเอง แล้วก็ลงของเองด้วย จริงๆแล้วที่ธุรกิจของคุณป้าเนี่ยมีรถหลายคันนะครับ แต่หลักๆที่ใช้เนี่ยจะใช้กันอยู่สามคันและทั้งสามคันก็คือรถคอกทั้งหมดเลย และรถแต่ละคันเนี่ยก็จะมีคนขับประจำรถด้วยนะครับ เอาไว้ขนส่งผักตามหน้าที่ของตัวเอง และพอดีครับในวันที่เกิดเรื่องเนี่ยมันดันมีรถคันหนึ่งของป้าเสีย คนที่ขับรถประจำคันนั้นก็เลยต้องมานั่งคันเดียวกับคุณอ้น แล้วก็คอยช่วยคุณอ้นขึ้นของแทนลงของแทนนั่นเองครับ แล้วคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใคร คนนั้นก็คือเพื่อนสนิทของคุณอ้นอีกทีครับ คือเพื่อนสนิทคนนี้เนี่ยก็ทำหน้าที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ แต่ว่าประจำรถกันคนละคัน แล้วก็กินนอนอยู่อาศัยในบ้านป้าของคุณอ้นเหมือนกันนั่นแหละครับ คือเหมือนเป็นพนักงานคนหนึ่งของคุณป้าด้วยนั่นแหละ คุณอ้นจำได้ดีครับ วันที่เกิดเรื่องเนี่ยคือบรรยากาศมันไม่ค่อยเป็นใจในการทำงานเท่าไหร่ คือพายุเข้าแล้วก็ฝนตกหนักมากๆและลมก็แรงแถมผักยังต้องไปส่งตั้งแต่เช้ามืดรถก็วิ่งเร็วมากไม่ได้เพราะว่ามันหนัก วันนั้นคุณอ้นเองต้องขับรถที่ขนผักมาอย่างเต็มคอกโดยต้องวิ่งจากตลาดกลางผ่านถนนบรมราชชนนีแล้วก็มุ่งตรงเข้าถนนพุทธมณฑลสายสี่เพื่อที่จะไปส่งของที่ตลาดสดอีกสองที่ และถนนบรมราชชนนีเนี่ยแหละครับคือถนนต้นเรื่อง คุณอ้นขับรถออกจากตลาดกลางประมาณตีสามกว่ามุ่งตรงเข้าถนนบรมราชชนนีเนื่องด้วยในตอนนั้นเนี่ยลมพายุมันแรงมากครับและรถคุณอ้นเองก็หนักขับเร็วมากก็ไม่ได้ คุณอ้นเองจึงขับรถไปร้องเพลงไปร้องอยู่กับเพื่อนในรถด้วยความอารมณ์ดีนั่นแหละครับแต่พอขับผ่านช่วงหนึ่งของถนนบรม และอยู่ๆมันก็มีเสียงดังขึ้นเหมือนกับว่ามีอะไรหนักๆมากระทบกับตัวรถ เสียงมันดูหนักแล้วก็หล่นดังฟังชัดมากๆครับจนคุณอ้นเองเนี่ยถึงกับต้องจอดรถข้างทางและลงไปดูที่หลังคารวมถึงลงไปดูที่รอบรถ แต่ปรากฏว่ามันไม่มีแม้แต่รอยบุบเลยทั้งๆที่เสียงเนี่ยมันดูเป็นของหนักและก็ตกกระทบรถดังมากๆในใจตอนนั้นเนี่ยคิดว่าต้องมีอะไรหล่นมาใส่รถอย่างแน่นอน คิดได้แค่ว่ามันน่าจะเป็นเศษหินหรือเป็นอะไรสักอย่างที่ปลิวหล่นมาจากถนนด้านบนก็ได้ แต่ก็ช่างมันเถอะ มันหารอยไม่เจอนี่นา แต่หลังจากนั้นไม่นานครับคุณอ้นเองก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากกระบะหลังรถ แต่มันได้ยินไม่ค่อยชัดเนื่องจากในตัวรถเนี่ยเปิดเพลงเสียงดังมาก มันได้ยินเพียงแค่แว่วๆ ได้ยินเสียงเหมือนกับเด็กกำลังหัวเราะ บางช่วงที่เพลงมันเว้นช่วงแล้วก็เงียบไป ยิ่งได้ยินเสียงเด็กหัวเราะชัดขึ้นไปอีก คุณอ้นหันหัวไปถามเพื่อนทันที ว่ามึงได้ยินเหมือนกูไหม คำตอบที่ได้ก็คือเพื่อนของคุณอ้นคนนี้เขาไม่ได้ยินอะไรเลยครับเขาร้องเพลงอย่างสบายใจแต่คุณอ้นเองในตอนนั้นเนี่ยกลับเริ่มใจไม่ดีแล้ว เพราะว่าคุณอ้นได้ยินเสียงนั้นจริงๆเสียงมันดังอยู่ด้านหลังกระบะคอกเนี่ยแหละ คุณอ้นขับรถต่อไปอีกประมาณสิบห้านาทีด้วยความกังวล ปกติแล้วคอกด้านหลังเนี่ยมันจะมีช่องว่างระหว่างกระจกกับคอกเหล็กที่ถูกเว้นเอาไว้มันจะถูกเว้นเอาไว้เพื่อกันของที่บรรทุกมากระแทกกับกระจก แต่อยู่ๆคุณอ้นเองก็ได้ยินเสียงเหมือนคนทุบรถ และเสียงนี้มันดังมาจากด้านหลังรถที่ทุกผักมานั่นแหละครับ คือมันเป็นเสียงทุบเหมือนทุบข้างรถครับพอเสียงดังขึ้นคุณอ้นเองจึงเหลือบมองไปที่กระจกมองหลังทันที ภาพจากเงาสะท้อนของกระจกมันทำให้คุณอ้นต้องร้องตะโกนอย่างสุดเสียง คือคุณอ้นเห็นขาคนนั่งห้อยลงมาจากด้านบนคอกเห็นเป็นด้านหลังของหน้าแข้งคนที่ไม่ใหญ่มากเหมือนขาของเด็กประถม คุณอ้นตกใจจนร้องตะโกนแต่ก็ยังพอมีสติรู้ตัวอยู่นะครับไม่ได้เหยียบเบรกแบบจมแป้นไม่อย่างนั้นเนี่ยรถวิ่งมาหนักๆแล้วเบรกแรงๆแบบนี้ไม่อยากจะคิดภาพที่จะเกิดขึ้นเลย คุณอ้นเองค่อยๆเทียบรถเข้าข้างทางพร้อมกับหันหน้าไปมองเพื่อน โดยที่เพื่อนก็ถามนะครับว่าหยุดรถทำไม มีอะไรหรือเปล่า คุณอ้นเองก็เลยบอกเพื่อนไปตรงๆครับ ว่าเมื่อกี้ตอนที่มองกระจกหลังเนี่ย เห็นคนนั่งห้อยขาอยู่บนคอก เพื่อนของคุณอ้นเองก็แปลกใจนะครับ และเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวเพื่อนเนี่ยเป็นคนลงไปดูเอง เพื่อนของคุณอ้นลงจากรถพร้อมกับปีนคอกขึ้นไปดู และพอดูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนก็กลับขึ้นมาบนรถ พร้อมกับเอามือลั่นกระบาลคุณอ้นมาทีนึง แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ไม่เห็นจะมีอะไรเลย มึงอ่ะปัญญาอ่อน ของเต็มคอกแบบนี้ใครจะมานั่งได้ แมวสักตัวยังไม่มีที่จะนอนเลย ในตอนนั้นคุณอ้นเองพอได้ยินแบบนั้นแล้วก็ขับรถต่อพร้อมกับทบทวนดูนะครับว่าตัวเองเนี่ยตาฝาดหรือเปล่า ขับรถบนถนนเส้นนี้แทบทุกวัน ไม่เคยเจอเรื่องอะไรพวกนี้เลย หรือว่าเมื่อคืนจะดูบอลดึกไป และเพื่อนของคุณอ้นคนนี้ก็นั่งร้องเพลงต่ออย่างสบายใจ แต่หลังจากนั้นพักใหญ่ๆ ในขณะที่ใกล้จะถึงตลาดสดที่แรกที่จะต้องเอาของลง คุณอ้นชะลอรถ แล้วก็เลี้ยวเข้าทางแยกข้างตลาด อยู่ๆเพื่อนของคุณอ้นก็ร้องตะโกนด้วยความตกใจ จนคุณอ้นเองต้องถึงกับเบรกรถกระทันหันเลยครับ คุณอ้นหันกลับไปถามเพื่อนทันทีว่ามีอะไร เพื่อนของคุณอ้นหันหน้ามามองด้วยตาที่เบิกโพลงแล้วก็น้ำเสียงที่สั่นคลอ เพื่อนของคุณอ้นพูดว่า เมื่อกี้ตอนที่มึงเลี้ยวเข้าซอยตลาด กูกะจะหันหน้าไปมองกระจกข้างดูรถให้ แต่ในกระจก กูเห็นเด็กผู้ชายผมสั้นโผล่หัวออกมา แล้วก็ยิ้มให้กูจากคอกหลังกระบะ คุณอ้นคิดขึ้นมาในใจอีกครั้งทันทีครับ ว่าในตอนแรกที่เห็นเนี่ย ตัวคุณอ้นเองไม่ได้ตาฝาดอย่างแน่นอน แล้วก็ถามเพื่อนกลับไปนะครับ ว่าเราจะเอากันยังไงดี เราทั้งสองคนน่าจะโดนของจริงเข้าให้แล้วล่ะ คุณอ้นกับเพื่อนเลยตกลงกันนะครับ ว่าเดี๋ยวถึงตลาดแล้วก็จะเอาของลงที่ตลาดก่อน และเดี๋ยวค่อยคิดกันอีกที และพอถึงตลาดเนี่ย คุณอ้นกับเพื่อนก็รีบเอาของลงจากคอกเข้าตลาด แต่ในขณะที่ขนของออกไปได้แค่ครึ่งเดียวเนี่ย ถึงกับต้องตะลึงกับสิ่งของที่มันแปลกปลอมอยู่ในคอกหลังกระบะของตัวเอง คือในตอนนี้ข้างกองผักที่คุณอ้นกับเพื่อนขนมาจากตลาดกลาง มันดันมีปืนของเล่นเด็กสีดำๆอยู่ในคอก แล้วก็อยู่ในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คุณอ้นกับเพื่อนมองหน้ากันเลิ่กลั่กเลยครับ พร้อมกับโทษกันไปกันมา ว่าใครเป็นคนหยิบติดขึ้นรถมาด้วยหรือเปล่า ตัวคุณอ้นเองก็มั่นใจนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้หยิบขึ้นมาอย่างแน่นอน และเพื่อนของคุณอ้นเองก็เถียงคอเป็นเอ็นเลย ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้หยิบขึ้นมาเหมือนกัน พร้อมกับอุทานขึ้นมาเสียงดัง เหมือนกับว่าทั้งสองคนกำลังจะทะเลาะกันเลย เพื่อนคุณอ้นอุทานขึ้นมาว่า อ้น คือกูมาส่งผัก กูจะเอาปืนของเล่นขึ้นมาเล่นกับมึงบนรถหรือไง สรุปในตอนนั้นก็คือคุณอ้นกับเพื่อนคิดว่าเจ้าของปืนของเล่นอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นวิญญาณเด็กที่เห็นอย่างแน่นอน และหลังจากลงของเสร็จคุณอ้นกับเพื่อนก็มานั่งทบทวนดูดีๆว่าปืนของเล่นอันนี้เนี่ยมันมาอยู่ในรถได้ยังไง ทั้งสองคนต่างคาดเดาไปต่างๆนานาครับ และก็เดาว่าเสียงที่มันดังเหมือนของกระทบรถในตอนแรกเนี่ยน่าจะเป็นของเล่นอันนี้ที่ตกลงมาใส่รถหรือเปล่า มันอาจจะตกมาจากทางยกระดับหรือไม่ก็ตกมาจากสะพานลอยเพราะว่าตอนอยู่บนถนนบรมเนี่ยลมมันแรงมากแล้วก็น่าจะโดนลมพัดหล่นลงมาในรถของคุณอ้นและก็เพื่อน พอประติดประต่อเรื่องได้แบบนี้แล้วในตอนแรกเนี่ยคุณอ้นกับเพื่อนก็คิดว่าจะโยนของเล่นนี้ทิ้งไปครับเพราะว่าทั้งสองคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาของเล่นชิ้นนี้ไปคืนที่ไหน แต่พอมาคิดดูดีๆอีกครั้งถ้าเอาของเขาไปทิ้งแล้วเขามาทวงหรือกลายมาเป็นเด็กติดรถของคุณอ้นถาวรเนี่ยยุ่งเลย ก็เลยตกลงกันใหม่ครับว่าเดี๋ยวขากลับจะลองขับรถไปตรงจุดที่ได้ยินเสียงของตกลงมา และถ้าใช่จุดนั้นจริงๆก็จะเอาของไปคืนตรงนั้นนั่นแหละ โดยที่คุณอ้นก็พูดขึ้นมาลอยๆต่อหน้าปืนของเล่นอันนี้ที่อยู่ท้ายรถนะครับ คุณอ้นพูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวพี่ไปส่งที่เดิมนะพี่ไม่ได้อยากได้หรอกเดี๋ยวทำธุระเสร็จก็จะไปส่ง และหลังจากนั้นคุณอ้นเองก็เอาผักที่เหลือไปส่งอีกตลาดหนึ่งครับพอเสร็จงานในช่วงเช้าคุณอ้นกับเพื่อนก็ขับรถไปที่จุดเดิมจุดที่ได้ยินเสียงของหล่นลงมากระทบรถนั่นแหละครับ และพอใกล้ถึงจุดจุดนั้นอยู่ๆที่หลังคามันก็มีเสียงเหมือนคนเอามือเคาะหลังคาดังตุบ เสียงนั้นมันทำให้คุณอ้นมั่นใจครับว่าต้องเป็นจุดนี้แน่ๆเหมือนเสียงเคาะเนี่ยมันจะเคาะส่งสัญญาณให้คุณอ้นรู้อะไรทำนองนั้นเลย ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสะพานลอยที่มีราวกันตกเป็นอลูมิเนียมซี่ๆครับ คุณอ้นกับเพื่อนจอดรถข้างทางแล้วก็เดินขึ้นไปบนสะพานลอยพร้อมกัน และก็เป็นไปตามคาดครับ ปืนของเล่นชิ้นนี้เนี่ยมันน่าจะตกลงมาจากสะพานลอยนี้จริงๆด้วย เพราะว่าที่มุมของสะพานลอยมันมีของเล่นเด็กที่เป็นรถตักดินกับชุดตักดินวางอยู่สองอัน เหมือนกับว่าของเล่นทั้งสองชิ้นนี้เนี่ยวางเส้นใครหรือว่าวางไหว้ใครอะไรสักอย่างหนึ่งของเล่นนี้มันไม่น่าจะมีเจ้าของครับเพราะว่ามันอยู่ในซีลพลาสติกที่ด้านหลังเป็นกระดาษแข็งพอเห็นแบบนั้นแล้วคุณอ้นกับเพื่อนเลยเดินลงไปหยิบปืนของเล่นที่หลังกระบะแล้วก็เอามาวางคู่กับของเล่นที่มุมสะพานลอย พร้อมกับพูดขึ้นมาลอยๆอีกครั้งว่า น้องพี่มาส่งที่เดิมแล้วนะน้องไม่ต้องตามพี่มาแล้วนะเนี่ย และคุณอ้นกับเพื่อนก็รีบวิ่งลงสะพานลอยกลับขึ้นรถไปในทันทีเลยครับ และหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับคุณอ้นเองก็ไม่เคยเจอเรื่องราวของเด็กคนนี้หรือไม่เคยเจอเรื่องอะไรแปลกๆในรถอีกเลย แต่ว่าหลังจากนั้นพักใหญ่ๆ เวลาคุณอ้นได้ยินเสียงอะไรกุกกุกกักกักที่มากระทบรถเนี่ย ถึงกับต้องรีบลงไปดูให้รู้เลยครับว่ามีอะไรตกลงมาอีกหรือเปล่า คือมันหลอนไปหมดเลยครับในช่วงนั้น กลัวว่าของที่มีเจ้าของแล้วก็ไม่ใช่ของของเราเนี่ย และหากเจ้าของเขายังหวงอยู่ตกมาในรถอีก จะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายเหมือนวันนี้ ในตอนนั้นคุณอ้นเองไม่ได้มีเจตนาจะเอาของของเขาด้วยนะครับ แต่ว่าวันนั้นมันบังเอิญพายุดันเข้าประเทศไทยอย่างหนัก และลมมันก็แรงมากด้วย ลมมันพัดจนของร่วงลงมาจากสะพาน พอดีกับช่วงที่คุณอ้นขับรถผ่านสะพานพอดีเป๊ะเลย วันนั้นเลยกลายเป็นว่านอกจากจะต้องไปส่งผักแล้ว ยังต้องไปส่งผีอีกต่างหาก บอกตรงๆเลยครับ ไม่ได้อยากรับหน้าที่นี้เลยด้วยซ้ำ ต้องบอกว่าเรื่องราวของคุณอ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะบังเอิญนะครับ เพราะว่าตัวคุณอ้นกับเพื่อนเองก็ไม่ได้มีเจตนาหรือว่าตั้งใจไปยุ่งเกี่ยวกับของของเด็กคนนั้นเลย คุณผู้ฟังครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังมาจากชานเมืองจะมุ่งเข้ากรุงเทพ หรือแม้แต่จะออกจากกรุงเทพวิ่งเข้าชานเมืองเนี่ยอาจจะต้องเคยผ่านถนนบรมราชชนนีกันบ้างครับ ถนนเส้นนี้ครับมันจะอยู่ระหว่างปิ่นเกล้าแล้วก็สามารถวิ่งไปได้ทั้งสมุทรสาคร นครปฐม แล้วก็วิ่งตรงยาวออกจากกรุงเทพได้เลยนะครับถนนเส้นนี้มันจะเป็นถนนที่ค่อนข้างยาวครับ แล้วก็สามารถทำความเร็วได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ถนนยาวอย่างนี้มันก็จะมีเรื่องราวต่างๆนานา เป็นเรื่องที่เราไม่รู้มาก่อนครับ มีทั้งสะพานลอย มีทั้งทางต่างระดับ ทางยกระดับ ให้ผมเดานะครับคุณผู้ฟัง น้องคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเคยเสียชีวิตหรือมีอะไรเกี่ยวเนื่องกับสะพานลอยนั้นแน่ๆครับคุณผู้ฟัง จริงๆของที่วางอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ เขาวางให้น้องคนนั้นหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะวางทิ้งไว้ครับ และน้องคนนี้ที่เป็นผีเด็กเนี่ยอาจจะไปยึดติดตรงนั้น หรือว่าเล่นของตรงนั้น หรือว่าถูกใจของตรงนั้นก็ได้นะครับ มันประจวบเหมาะกับเรื่องที่ลมมันแรง แล้วก็พัดของชิ้นนั้นลงใส่รถคุณอ้น ทำให้น้องคนนี้เนี่ยสามารถตามคุณอ้นไปได้นั่นเองครับ แต่ดูจากทรงแล้วก็จากเรื่องที่คุณอ้นเล่าให้ฟังแล้วน้องเขาเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกหลอนอะไรนะครับ เพราะว่าถึงยังไงเนี่ยคุณอ้นเองก็จะต้องเอาของชิ้นนั้นไปคืนหรือว่าไปทิ้งอยู่ดีนั่นแหละครับ คือบังเอิญของน้องเขามันไปตกใส่รถคุณอ้นเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์หลอนที่ไม่มีใครอยากเจอจริงๆครับ เวลาขับรถหนักๆครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดเบรกกระทันหันเนี่ยผมคิดว่าอันตรายน่าดูนะ ดีนะครับที่คุณอ้นยังพอมีสติอยู่บ้างแล้วก็ค่อยๆจอดเทียบ พอถ้าหนักๆแล้วเบรกเอียดเนี่ยโอ้โห ตู้มโกโก้ครันช์ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับเคยขับผ่านถนนบรมราชชนนีบ้างหรือเปล่า และตัวคุณเองมีประสบการณ์หลอนอะไรในชีวิตบ้างหรือเปล่าครับ สามารถทักมาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับที่แฟนเพจของหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอน เดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ผมและทีมงานรออ่านเรื่องราวของคุณอยู่นะครับ และสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ